หน่วยธงแดงอยู่ไหนรู้ไหม เฮ้ย
ติดดาบปลายปืนติดดาบ
เออ
เฮ้ยแกจะไปไหนวะฮะ
เฮ้ย
ไอ้สุนัขรับใช้กองทัพภายใต้แกเอง
เอ้ย เออเออ เออ เออ เออ
โอ้
เออ
เรือธงแดงมาเรือธงแดงมา ฆ่าแกไอ้พวกที่แพ้ เฮ้ย ไปไหนแล้วนี่นะ เอาไว้ตาย ไปได้
จินเท
อยู่เลย
พี่จินเท
ไอ้สุนัขเกาหลีใต้ตายซะเถอะ
ฉันจินซกนะ พี่ นี่ฉันจินซกนะพี่ทัศวรรณได้แล้ว
ฉันจะฆ่าแกทุกคน
พี่จินเทหยุดเถอะพี่ พี่จินแต
ไอ้พวกชาติชั่ว พวกเศษสวะเกาหลีใต้ไอ้ชาติชั่ว
จินเทอย่าดิ้นสิ
ไอ้พวกทหารเกาหลีใต้สารเลว
พี่จินเท ได้สติสักทีสิ พี่มองฉันให้ดีนะฉันจินซกน้องชายคนเดียวของพี่ไง
แกตายซะเถอะ
ฉันเป็นน้องชายพี่นะ
ตายซะเถอะ พวกเศษสวะสันดานเลวทรามทุกคนไอ้ชาติชั่ว
เราถอย เราถอย
พวกทหารสารเลว
พี่จินเทลุกขึ้น ลุกขึ้นสิพี่พี่ต้องไปกับฉันนะ ลุกขึ้นสิพี่ เราไม่มีเวลามากแล้วนะ พี่จินเท ลุกสิพี่เราต้องไป อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องไปจากที่นี่ พี่จินเท ได้โปรดลุกขึ้นนะพี่ พี่ไม่คิดถึงแม่เราเหรอฮะ พี่ยังต้องไปดูแลหลุมศพของยองชินด้วยนะ รู้ไหม พี่ให้สัญญากับพวกเราไว้ตั้งหลายอย่าง พี่จะตายที่นี่ไม่ได้นะ พี่ต้องอยู่ดูฉันเข้ามหาลัยไงพี่จำได้ไหม พี่สัญญาแล้วไม่ใช่เหรอ
จินซก
พี่จินแท้
นายยังมีชีวิตอยู่ นายยังอยู่
รีบไป
ไม่พี่จิแทฉันไม่ไปคนเดียว
หนีไปก่อน
ฉันไม่ไปไม่เอาพี่ต้องไปกับฉันสิ
นายฟังพี่นะพี่จะมอบตัวและจะกลับบ้านหลังสงครามสงบ พี่กำลังตัดรองเท้าไว้คู่หนึ่งตั้งใจจะให้นายใส่ไปเรียนมหาลัยพี่ยังตัดไม่เสร็จพี่ไม่ยอมตายหรอกรีบไปซะ
ฉันไม่ไป
พี่ไม่เป็นไร ทำตามพี่บอก ไปเร็ว
ไม่มีพี่ฉันไม่ไป
ไปสิจินซก
ฉันไม่ไปถ้าจะไปเราต้องไปด้วยกัน
ไป ไม่งั้นเราจะตายทั้งคู่นะ
ฉันไม่ไป
นายต้องฟังพี่ มองตาพี่ เชื่อพี่สิ พี่เจอปากกาด้ามนี้ในกองไฟ